แมก,กวาฟีลชิพาร์ลักษิ์ขอเสนอเคลือบแก้วที่แมก,กวาฟีลชิพาร์ได้อะไรบ้างไปดูกันเลยก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเราก็ต้องนํารถมาล้าทงทำความสะอาดและลูบตีน้ำมันกันก่อนนะครับและในส่วนของภายในเราก็จะดูดฝุ่นทําความสะอาดภายในรถและส่งไปเคลือบสีต่อกันครับในส่วนของรถคันนี้เนี่ยมีรอยขีดข่วนรอยขนแมวเยอะพอสมควรและยังมีรอยบนขอบหลังคารถที่เกิดจากการใช้ผ้าคลุมรถแล้วเสียสีกับตัวสีรถนั่นเองและนี่คือน้ายาทั้งหมดที่เราใช้ในการเคลือบแก้วรถยนต์ในวันนี้ และในสเต็ปแรกเราก็จะขัดตินนำมันอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เครื่อง D A เพื่อเก็บรบรอยให้พร้อมต่อการปรับสภาพผิวในขั้นตอนต่อไปมาต่อกันที่สเต็ปที่2เป็นขั้นตอนการปรับสภาพผิวโดยเราจะเบียน้ำยาบนเครื่อง D A และขัดเครื่องผิวให้ตัวทั้งคันเลยมาต่อกันที่น้ำยาตัวต่อไปเป็นน้ำยาขัดชักเงาเบอร์80 โดยการใช้งานเราก็จะบีบลงบนฟองน้ำาปนเครื่อง D.A อีกเหมือนเดิมครับและขัดให้ทั่วทั้งคันเลยและในน้ำยาตัวต่อไปก็จะเป็นน้ำยา M.285 โดยเราจะฉีดให้ทัท่วทั้งคันรวมถึงกระจกเพื่อขัดคราบน้ำยาที่หลงเหลืออยู่ออกให้หมดนะครับต่อไปมาอยู่ที่ขั้นตอนสําคัญคือการลงน้ำยาเป็นน้ำยาเคลือบแก้วของทางแมกไก่ครับโดยขั้นตอนการใช้งาน ก็จะเปลี่ยนน้ายาลงบนฟองน้ําที่หุ้มด้วยผ้าแบบนี้และเช็ดให้ตัวทั้งคันเลยครับโดยการลงน้ํายาควรที่จะถูเป็นแนวตรงและทําทีละหนึ่งตารางฟุตประมาณ1นาทีครับเพื่อให้น้ํายาเซ็ตตัวและใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เตรียมไว้เช็ดออกหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณ8-10ชั่วโมงครับเพื่อให้น้ํายาเซ็ตตัวและทางเราจะมีบริการหลังการขายคือการนํารถเข้ามาเช็คระยะตามไปรับประกันฟรีไม่มีค่าใช้ใจ่ายเลยครับและในกรณีที่ขัดชักเงาผิวเคลือบแก้วก็จะได้รับส่วนลด20%จากราคาปกติไปเลย และในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีเหตุให้ต้องทําสีใหม่ในบางชิ้นเราจะมีประกันการเคลือบแก้วให้ใหม่ฟรี2ชิ้นกันเลย <_ disputes> และทั้งเราจะมีการแถมฟรีบริการพิเศษคือหนึ่งเคลือบบอรหนังและคอนโซลพร้อมข้างประตูและ 2, 2> เคลือบกระจก3อบโอโซนไฟฟ้าและ4เคลือบรงายางอย่าลืมมาใช้บริการแม็กควายฟิวเจอร์พาร์ลังสิตกันเยอะๆนะครับ <ek> <vitamin> ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ในการมาล้างรถที่แม็กควายฟิวเจอร์พาร์ลังสิตครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่แม็กควายฟิชพาร์ลังสิตรหรือเบอร์ที่ขึ้น้้าล่างนี้เลยครับ